กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับกับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับท่านผู้ชม นี่ครับวันนี้ผมได้ผักกาดนะครับ ได้เก็บผักกาดมาจาก นี่ครับที่เขาปลูกนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะ คั้นส้มผักครับพี่น้องนี่ผมได้ล้างไว้แล้วครับ เป็นผัก นี่ครับ ทำผักส้มผักดองนี่ครับนะครับ ถ้าเป็นแล้วเราก็เอามายำนะครับนี่ครับอ่าอุปกรณ์ของเราก็มีนะครับผม หนึ่งผักกาดนะครับมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับนี่ครับ สองนะครับ เกลือครับพี่น้อง นี่ เกลือครับเป็นเกลืออะไรก็ได้ครับนะครับเกลือ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สามนะครับมีสามอย่างนะครับท่านผู้ชมนี่ น้ำที่น้ำซาวข้าวข้าวเหนียวของเรานะครับน้ำซาวข้าว ที่เราเป็นข้าวนึ่งนี่ครับที่เรา นึ่งข้าวแล้วเราก็เอาน้ำมาไว้ครับ น้ำเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการคั้นคั้นนะครับ คั้นแบบนี้เลยนะครับเอาเกลือใส่แล้วก็คั้นนะครับ คั้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เราจะเอาเกลือใส่นะครับผม เกลือยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่การถนอมอาหารนะครับ แต่ผมก็เคยทำไปครั้งหนึ่งครับยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายทำลง YouTube ครับแต่วันนี้มีโอกาสครับ นี่ครับมีโอกาสได้ทำครับ คั้นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม คั้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเอาน้ำมันออกมาครับ ให้น้ำมันออกมา นำผักกาด ผักกาดทำเป็นผักกาดดองเป็นการ ถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งครับคั้นไปเลยครับกด ไปเรื่อยๆนะครับผม ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ทำกันมานานนม นะครับคั้นไปเรื่อยๆครับ นะครับ คั้นไปเรื่อยๆครับผม ให้น้ำมันออกมานะครับเอาเกลือใส่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับผมสต็อปไว้ก่อนครับ นะครับคั้นไปเรื่อยก็น้ำก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ดูกันสดๆครับนี่ครับ คั้นไปเรื่อยๆครับให้มัน อ่อนอ่อนเป็ดอ่อนตัวเหมือนกับผักส้มผักดองที่เราซื้อในตลาดนะครับผม นี่นะครับ ครับ เราคั้นเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราจะเอาบีบ เอาแต่เนื้อของผักกาดนะครับเดี๋ยวเราไม่เอาน้ำมันนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะบีบเอาแบบ เอาแบบนี้เลยครับ บีบไม่ให้ไม่เอาน้ำนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นก้อนก้อนแบบนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราผสมกับ ในน้ำซาวข้าวของเราครับ นะครับหลักการคล้ายๆทำทำหน่อไม้ดองครับหน่อไม้ส้มนะครับผม โอเคนะครับ ครับนี่ผมก็ได้บรรจุใส่ถุงไว้ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำซาวข้าวใส่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ได้มาสองถุงครับนี่พยาย เดี๋ยวผมจะเอาน้ำตัวนี้ครับใส่ใส่ในถุงนี้ครับนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม นี่เราดองไว้ในถุงแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ เอาน้ำใส่ครับเอาน้ำซาวข้าวตัวนี้ใส่ใส่ในถุงครับ มัดไว้นะครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ของเรารออีกประมาณ สามสี่ห้าวันเนาะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีครับ แล้วก็กินได้นะครับ นี่ครับผม เปลี่ยนเป็นสี เขียวๆช้ำๆหน่อยครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับผมภูมิปัญญา การทำผักส้มนะครับผม จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อาจจะเป็น วิธีการนะครับ ให้ใครหลายๆคนได้เอาไปทำอร่อยมากครับ
ไปกินกับน้ำพริกครับ
นี่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามรับชมทุกคนนะครับผม ครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ